เคยเป็นคนที่เชื่อในพรหมลิขิต
โน่นน่ะนกเขาคู
ว่าชีวิตของคนทุกคน
จุ๊ก จุ๊กกรู พี่รันกรุงปรากนี่สวยจริงๆเลยนะคะ
วันนี้นะสถานทูตปิดเลขาทูตอย่างพี่ก็เลยจะอาสาพาน้องบัวเนี่ยไปช็อปให้กระจายเลยดีไหม
ดีค่ะถ้าอย่างนั้นพาบัวไปทานโอเลี้ยงสักแก้วหนึ่งได้ไหมคะ
ไป อืมไม่ใช่
อ้าว
นี่กรุงปรากนะเจนนี่ไม่ใช่ปากน้ำ
อ๋อโอเคโอเค ล้อเล่นนะพี่เคนก็ถ้าอย่างนั้นเราสองคนมาสวัสดีท่านผู้ชมกันดีกว่านะคะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
มาถึงกรุงปรากกับละครเรื่องกลรักลวงใจทั้งทีพาเจนนี่กับแฟนๆสีสันบันเทิงเนี่ยไปเที่ยวหน่อยสิคะ
ได้เลยครับงานนี้ผมเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยผมจะพาเที่ยวไปทั่วเลยครับและแถมมีเรื่องแสบๆของสาวสวยข้างๆนี้ด้วยครับ
งานนี้ค่ะยูมาเขาจัดหนักจัดเต็มมาเอาใจแฟนๆเลยล่ะค่ะกับละครรักโรแมนติกที่เก็บภาพวิวสวยสุดคลาสสิกติดอันดับโลกอย่างกรุงปรากสาธารณรัฐเช็กมาฝากกันแบบเต็มอิ่มจุใจทุกซอกทุกมุมที่เห็นแล้วต้องอยากชวนแฟนควงกันไปสวีทแน่นอนเรื่องนี้ได้พระเอกสุดกรี๊ดพี่เคนธีรเดชมาเล่นเป็นเลขาท่านทูตและสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณมารับบทเป็นไฮโซสาวลูกเศรษฐีโรงงานซีอิ๊วที่จำต้องแปลงกายเป็นนักศึกษาสาวใจแตกขายบริการ sideline เพื่อเป็นเมียจำเป็นให้กับพี่เคนแถมเรื่องวุ่นๆของพี่ชายน็อตวรฤทธิ์กับน้องซาร่าเลชและคู่กัดจิกคู่ใหม่อย่างบอยโชคชัยและน้องใหม่ป้ายแดงสาวเซรีน่ารวมโดยนักแสดงมากฝีมืออีกคับข้างทั้งพี่นกจริยาน้ำฝนสวงสุดาเนยโชติกาและรับเชิญรสแซ่บที่สุดพี่ไก่วรายุทธกบทรงสิทธิ์และอีกเพียบที่มาร่วมป่วนรักของสาวบัวกับเลขาท่านทูตหนุ่มรันให้แฟนๆได้ร่วมลุ้นกันทุกฉากอมยิ้มแก้มปริแล้วอาจมีน้ำตาซึมด้วยนะคะงานนี้
เป็นบทบาทที่เราได้เล่นเป็นผู้หญิงหากินด้วยโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องแบบพยายามที่จะเป็นเพราะอะไร character
ให้ให้พี่เคนเชื่อ
ให้พี่เคนเชื่อว่าเราแบบเป็นผู้หญิงหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือพยายามจะทำแต่แบบยังไม่ใช่อะไรเงี้ย
มันก็เลยดูตลก ก็ไปถ่ายที่นู่นก็สวยค่ะอากาศดีอากาศเย็นนอกจากจะอยู่ที่พรากแล้วยังย้ายไปที่เมืองคาวารีวาลีซึ่งก็ไปถ่ายแบบแถวโรงแรมที่เขาถ่ายหนังเรื่องศูนย์ศูนย์เจ็ดอะค่ะเราก็ตื่นเต้น
ผมจะแกล้งเขาอะคือเขาพยายามหนีเราตลอดเวลาเราก็จะหาวิธีให้เขาใกล้ชิดให้ได้เลยพ่อแง่แม่งอน
แล้วก็พ่อแง่แม่งอนอะไรเงี้ยก็เถียงกันไปเถียงกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็น่ารักน่ารักคู่เราก็น่ารักแล้วก็บรรยากาศของปรากก็สวยงามก็ก็ก็น่าจะทุกคนน่าจะดูแล้วมีความสุขไปด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับผม
อ่าเป็นผู้ชายซาดิสใช้กำลังกับผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ
เป็นใช่เป็นคู่ที่แบบเหมือนเป็นคู่ที่ไม่ยอมกันมากกว่าแบบคู่เราแบบ
รู้สึกรู้สึกผิด
รุนแรงสุดค่ะ
รู้สึกผิดครับที่แบบว่าต้องทำร้าย
รู้สึกรู้สึกผิดเหรอ
ร่างกายเนี่ยนะ
อยากให้ติดตามชมค่ะ มันเป็นเรื่องความรัก ความรักเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ลองดูนะคะว่ารักแบบกลรักลวงใจมันจะเป็นยังไง
เคยเป็นคนที่เชื่อในพรหมลิขิต
นี่แค่เบื้องหลังจิ๊บๆนะคะรอดูในละครดีกว่าค่ะเพราะพี่เคนเนี่ยหล่อทุกฉากค่ะ
จ้าเจนนี่ก็สวยทุกฉากเลยเหมือนกัน งานนี้นะครับรับรองคุณยุวดีเจ้าแม่อยู่มากการันตีความสนุกครับแล้วก็มีเรื่องให้แฟนๆเนี่ยได้ลุ้นกันทุกฉากเลยครับ
แต่ตอนนี้ไปอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงก่อนดีกว่านะคะ
ไปดูกันเลยครับ
เรียกว่าเป็นนักแสดงอีกคนที่สปิริตเกินร้อยจริงๆค่ะสำหรับสาวนุ่นศิรพันธ์พิสูจน์ได้จากงานที่ล่าสุดต้องมาเข้าฉากเป็นผีสุดสยองในละครเรื่องบ่วงโดยงานนี้เริ่มตั้งแต่เจ้าตัวต้องมานั่งให้พี่ๆช่างหน้าช่างผมช่างเอฟเฟกต์รุมล้อมสร้างงานศิลปะบนตัวให้ออกมาเป็นผีอีแพงเวอร์ชั่นจัดเต็มทั้งตาแดงก่ำพ่นตัวขาวแต่งเส้นเลือดเขียนรอยสักแถมเวลาเข้าฉากก็ต้องกดเสียงที่ปกติแหลมเล็กของตัวเองให้ทุ้มต่ำมีอำนาจงานนี้แค่เป็นฉากยืนเฉยๆใช้พลังจิตควบคุมคนอื่นแต่ก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเสียพลังงานไปเยอะเพราะต้องเกรงไปทั้งตัวจนลมแทบจะจับเลยละค่ะ
ฆ่าไอ้เพนซะ จะได้เส้นเรื่องเส้นราวกันไป
เป็นภาคที่ว่า ครบเต็ม steam แล้วเนี่ยมันจะต้องมีความน่าเกรงขามเพราะว่าเล่นเล่นมนต์เล่นของอะค่ะที่ยากสำหรับนุ่นคือเสียงตอนนี้เสียงแหบไปแล้วแล้วพอเป็นผีเนี่ยจะต้อง ใช้เสียงในการต่อสู้เพราะมันไม่สามารถเล่นหน้าเล่นตัวเล่นอะไรได้ก็เวลาเล่นก็คือ แอบ แอบมีเทคนิคส่วนตัวคือฐานล่างต้องแข็งแรงค่ะคือแบบจิกจิกเท้าพอข้างล่างแข็งแรงปุ๊บมันจะตึง <laughs> แน่นแน่นแน่นขึ้นมาเสียงต่ำเลยทีนี้พอตึงนานปุ๊บเมื่อย <laughs> ต้องมีบริหารนิดหน่อยค่ะ
เป็นงานใหญ่ที่นอกจากจะไม่หล่อแล้วยังเป็นที่ทวินหาของคอเพลงสุดๆ เมื่อ บี อี ซี Tero ส่งเทียบเชิญศิลปินระดับปรมาจารย์เจ้าของรางวัลแกรมมี่อวอร์ด สิบหก รายการเดวิดฟอสเตอร์และผองเพื่อนนักร้องคนดังไมเคิลโบตัน ชาลิส และเซลวัตสัน อาชันติ และฟิลิปเบเล่มาผงาดบนเวทีคอนเสิร์ต Impact Arena เมืองทองธานีอีกครั้งกับ Sing Corporation and Scott Forever Young Present Hitman David Foster and Friends Live in Bangkok สองพันสิบเอ็ด ในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ งานนี้เจ้าของตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชนจากเวที Miss Thailand World สองพันสิบเอ็ด น้องเมย่าดูจะตื่นเต้นกว่าใครเพราะหนนี้โปรดิวเซอร์มือทองได้เปิดโครงการ Born to Sing Asia ตามหาคนไทยเสียงดีซึ่งนอกจากจะได้ขึ้นโชว์กับเดวิดบนเวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วยังจะได้ลุ้นเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียที่จะได้บินลัดฟ้าไปแสดงสดที่ลาสเวกัสพร้อมเซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่าย Universal อีกด้วยล่ะค่ะ
And then to hopelessness or giving up or suffering.
ทุกคนสามารถส่งลิงก์ที่เป็นวิดีโอของตัวเองนะคะ ที่ร้องเพลงของคุณเดวิดฟอสเตอร์เนี่ยเข้ามาได้ โดยที่สามารถเข้าไปทางเว็บไซต์ของ บี ซี Tero นะคะ
เป็นศิลปินอยู่แล้วก็เลยไม่มีโอกาสได้มาร่วมส่งคลิปนี้เข้าไปนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่โอ้โหยิ่งใหญ่มากมาถึงที่ขนาดนี้แล้วน้องๆทุกคนทำความสามารถของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดนะคะยังไงแก้มเป็นกำลังใจให้กำลังใจดึงค่ะ
และอีกหนึ่งสีสันที่มาพร้อมกับทัวร์นาเมนต์ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พี ที ที Thailand Open สองพันสิบเอ็ด ทุกครั้งคงหนีไม่พ้นสาวสวยข้างคอร์ตเทนนิส กับหน้าที่สำคัญ Ball Girl ที่ปีนี้ผู้จัด บี อี ซี Tero เปิดโอกาสอีกครั้งให้กับสาวไทยใจรักกีฬา สมัครมาร่วมทำหน้าที่สำคัญนี้ เพียงส่งวิดีโอแนะนำตัวและเหตุผลที่อยากร่วมทีมโดยภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อัปโหลดขึ้น YouTube และนำมาแชร์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี อี ซี เทโร ดอท คอม สแลช เอ ที พี สองพันสิบเอ็ด รับเพียง สี่ คนเท่านั้นนะคะ มาร่วมงานกับทีม Miss Thailand World สอง พันสิบเอ็ด ใครจะได้ใกล้ชิดแอนดี้เมเร่โรบินโซเดลิงและเกลมงฟิลส์ประกาศผล เก้า กันยายนนี้แน่นอนค่ะ
เคยเป็นคนที่เชื่อในพรหมลิขิต
วันพรุ่งนี้พลาดไม่ได้นะคะกับละครตอนแรกกลรักลวงใจค่ะ
ครับทุกพุธพฤหัสหลังรายการสีสันบันเทิงจบนะครับ
แต่ตอนนี้ไปดูตอนจบของละครเมียแต่งก่อนดีกว่านะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่มาวันหนึ่งตัวฉันเริ่มไม่แน่ใจ